สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาพูดถึงกับตัวพี่เองนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเกม Anime Last Stand นะครับพี่เข้าเกมนั้นมาทำอะไรบ้างเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับทุกคนนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคลิปนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้ยาวมากนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะดูจบนะโอเคป่ะทุกคนอ่ะเริ่มเกมนะครับเข้าเกมมาเนี่ยเราจะอยู่ที่จุดเกิดนะตรงนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่ทำอันดับแรกเลยนะครับสำหรับตัวพี่นะคนอื่นพี่ไม่รู้นะครับพี่จะมานะครับผมนี่เลย Daily Wheel นะครับผม spin ตรงนี้ก่อนเลยนะครับฟรีหนึ่งครั้งนะครับทุกคนนี่เราก็จัดไปเลยนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็นะครับผมหลังจากที่เราหมุนฟรีไปแล้วนะครับเราจะสามารถใช้ในส่วนของจิวเนี่ยที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับจ่าย หนึ่งพัน นะครับแล้วก็หมุนไปอีกสี่ครั้งนั่นเองนะครับทุกคน อ่ะโอเคครับผมทุกคนนี่เป็นการหมุนครั้งสุดท้ายนะครับพี่ได้ Mystic Spirit Shard มาด้วยนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าจะได้ pearl มาทั้งหมดสองอันนะครับสิ่งที่พี่อยากได้เนี่ยสำหรับ Daily Wheel นะครับก็คือ Mystic นะครับแล้วก็ Pearl ตัวนี้แล้วก็เจ้า Dust Pearl ตัวนี้พี่อยากได้สามอย่างนี้นะครับทุกคนโอเคไหมหลังจากที่เราทำการหมุนวงล้อเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็มาตรงนี้ต่อเลยนะครับมาที่ Go Shop นะครับตรงนี้เนี่ยจะเลือกซื้อที่เป็นพวก Spirit Shard เนี่ยส่วนใหญ่พี่จะซื้อทั้งหมดเลยแล้วก็ในส่วนของ Skill Tree เนี่ยจริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้นะพี่มีสองร้อยกว่าอันแล้วแต่พี่ชอบซื้อนะมันติดเป็นนิสัยนะแล้วก็พวกเนี้ยจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับจริงๆเนี่ยซื้อก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นมันเป็นแบบว่าเป็นหมื่นเห็นป่ะมันจะเขียนว่า สี่พันห้าร้อย อันนี้คือหลักพันถือว่าน้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงินตรงนี้เยอะนะครับจะซื้อทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเอาอัพเวลตัวละครอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับเริ่มต้นแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่าแต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับอย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบบาทนะครับ ดี ซี Shop ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure Anime Defender มีให้เลือกมากมายและ Anime Vanguard มีบริการรับกด game pass rate ถูกทั้งสาม map ไม่เชื่อลองเข้าไปดูบริการรับเติม Robux แท้ rate ดีมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าหนึ่งวันจะซื้อได้สองครั้งนะครับตรง Go Shop นะก็ถ้าเกิดว่า เอ่อถ้ามัน cooldown เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่นะครับ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่พี่เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วใช่ป่ะพี่ก็จะ warp นะครับไปที่ raid นะครับทุกคนนะ ไปที่ raid แล้วก็มาที่เจ้าประธานตรงนี้เลยประธานโกนฮีว่าทุกคนนี่เลยประธานของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสมาคมอ่า hunter นะครับจาก Solo Leveling นั่นเองนะครับนะก็จะมาทำการซื้อตรงนี้นะครับ ซื้อทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่มีอยู่ สามร้อย กว่าล้านโทเค็นใช่ปะสิ่งที่พี่จะซื้ออันดับแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ Mystic นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ร้อยล้านแล้วนะครับสิบอันนะครับ ทุกคนแล้วก็ Legend นะครับพี่ก็ซื้อนะครับ หลักๆจะซื้ออันนี้ก่อนนะครับ ทุกคนแล้วก็พี่จะมาซื้อตัว Pearl นะครับนะ ตรงนี้ก็ร้อยห้าสิบล้านแล้วนะครับ ทุกคนอ่ะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจริงๆอ่ะพี่จะซื้อทุกอันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโทเค็นพี่น่าจะไม่พอนะครับ ก็ถ้าเกิดโทเค็นพี่ไม่พอใช่ปะพี่ก็จะไปทำการ เอ เอฟ เค Dungeon มานั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาซื้อนั่นเองนะ อันนี้เนี่ยซื้อทุก สอง วันนะ พี่ซื้อหมดเลยนะ ที่จริงพี่ซื้อหมดเลย เดี๋ยวพี่จะไป เอ เอฟ เค แล้วก็เดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่นะครับ ทุกคนโอเคไหมเอาวิธี เอ เอฟ เค เนี่ยพี่สอนไปแล้วนะครับ ทุกคนนะอ่ะอันนี้ก็ซื้อได้ทุก สอง วันเนาะ จากนั้นนะครับก็เดินออกมาตรงนี้ครับ มันจะเป็น boss rush พอดีนะครับ ทุกคนนะ ก็มาที่ Titan Rush เนาะ กดเข้าไปที่ shop นะครับ Titan Rush เนี่ยก็จะมีตรงนี้ของขายทุก สอง วันเหมือนกันนะ สต็อกตรงนี้จะรีทุก สอง วันนะครับ ที่จะซื้ออันนี้อย่างเดียวนะครับสำหรับ Titan Rush นะครับอ่าแต่คนอื่นจะซื้อหมดเลยก็ได้นะ จะซื้อพงซื้อ pearl เนี่ยแล้วแต่นะที่พี่ซื้อแค่อันเนี้ยเพราะว่าเอ่อ Titan Rush เนี่ยมัน เอ เอฟ เค ค่อนข้างที่จะยากเนาะพี่ก็เลยต้องเล่นมือแล้วก็พี่ก็เลยจะเก็บโทเค็นเนี่ยไว้ซื้อแค่ Mystic Spirit Shard อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาพี่แนะนำให้ซื้อ pearl ด้วยแล้วกันนะครับ ที่เหลือไม่ต้องซื้อก็ได้นะ อันนี้ก็ดีนะที่จริงอ่ะอันนี้ก็ดีนะ ถ้าใคร เอ เอฟ เค ได้นะครับจะซื้อทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะโอเคปะจริงๆเนี่ยมันควรซื้อทั้งหมดนะทุก สอง วันนะครับ แล้วก็มาที่ Godly Rush นะครับ Godly Rush เนี่ยตรงเนี้ย เอ เอฟ เค ได้นะครับ พี่ก็จะซื้อตรงนี้ อันนี้พี่ซื้อไปแล้วใช่ปะนะพี่ซื้อไปแล้วนะ พี่จะซื้อ สอง อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะเป็นหลักนะจริงๆเนี่ยพี่จะซื้อหมดเลยนั่นแหละ แต่ว่าเอ่อตอนนี้พี่ไม่พอไงพี่ต้องไป เอ เอฟ เค แล้วก็มันจำกัดที่ ห้าพัน ด้วยนะเออแต่ว่าอันนี้มัน เอ เอฟ เค ได้นะ Godly Rush กับในส่วนของ Dungeon เนี่ยข้างหลังเราเนี่ยสองอย่างเนี้ยมัน เอ เอฟ เค ได้นะครับทุกคนโอเคไหมจากนั้นนะครับเมื่อเราซื้อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่พี่จะทำต่อไปนั่นก็คือลงรายวันนะครับ Challenger ตรงนี้นะครับทุกคนอ่าจริงๆนะครับพี่จะมาลง Challenger ตรงนี้ปุ๊บนะครับอ่าแล้วก็ไปที่ Daily Hunt เอ่อ Challenge ตรงนี้พี่ไม่ลงนะครับนะมันจะลงได้ สิบ เกมต่อวันมันจะการันตีพวกนี้นะ แต่ว่ามันไม่การันตี Mystic กับ Legend นะมันจะได้พวกนี้แหละประมาณ สิบ สิบ ครั้งต่อวันนะจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ส่วนตัวพี่ไม่ลงแล้วกันนะ พี่จะลงแค่ Daily Hunt นะครับทุกคนนะแล้วก็เอ่อเลือกตรงนี้กด Pearl นะครับแล้วก็ select ไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นให้ดูแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผมทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทีมที่พี่ใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนทีมนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่พี่ใช้บ่อยมากๆเลยนะครับเผื่อใครอยากไปปั้นตามนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ ทุกคนใช้ทีมนี้ได้เลยนะเนี่ยปั้นตามพี่ได้เลยเนี่ยปั้นหกตัวนี้มาได้เลยนะครับ ทุกคนนะบอกเลยว่าสุดตึงแน่นอนเฮ้ยทำไมทำไมเงินพี่มันเด้งน้อยอ่ะ เอ๊ะทำไมเงินพี่มันเด้งน้อยครับทุกคน จริงๆเงินมันน่าจะเด้งเยอะกว่านี้ดิทำไมเงินมันเด้งน้อยเอาไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นจบนะครับ มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า wave นะครับทุกคนนะ ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ pearl เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ อันถึง หก อันนะครับนะ เออ มีโอกาสได้ หก อันด้วย พี่เคยได้ หก อันด้วยนะครับ ก็คืออันนี้เราเข้ามาหา pearl นั่นเองนะครับ ทุกคน โอเคไหมประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราตัดไปที่ wave สุดท้ายเลยนะครับ อ๋อ ทุกคนก็ว่าแล้วทำไมเงินพี่มันได้น้อยครับ ทุกคนเพิ่งสังเกตนะครับ Purgatory แบร์บอลนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเล่นผ่านหรือเปล่านะครับ ทุกคนแบร์บอลนะครับนะ ตึงๆไปเลยนะครับ เฮ้ย น่าจะผ่านแหละ มีทรงยินอูอยู่นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน wave ยี่สิบห้านะทุกคน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ wave ที่ ยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบอสเดินออกมานะครับ พี่ก็จะกด skill ของตัวนี้เลยนะครับ Shadow King Domain นั่นก็คือ skill ของพี่ซองจินอูเรานั่นเองนะครับ สองจุดสี่ บี นะครับทุกคนนะ ถือว่าอ่าเหมือนเยอะเปล่า แต่ว่าเราทำ damage ยี่สิบ บี นี่ว่ากดไปเลยปาบแตกทั้ง map นะครับทุกคน โอเคป่ะ อ่ะ มาดูนะครับว่าเราจะได้สักกี่เม็ดนะครับทุกคนนะ มาดูดิว่า อ๋อ นี่ไงได้หกเม็ดนะครับ เห็นป่ะ ก็เห็นป่ะ ทั้งหมดพี่ก็มี สิบสาม เม็ดแล้วนะครับนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวตัดไปเจอกันหน้าล็อบบี้นะครับ รอบนี้ได้มาต้องหกเม็ดใช้เวลา ห้า นาทีนะครับ โอเคครับผมทุกคนมาหลังจากที่พี่ทำการฟาร์ม daily เสร็จแล้วนะครับนะ พี่ก็จะไปทำการสุ่มเลยนะครับนะนะหนึ่งวันของพี่จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มาตรงนี้เลยนะครับ outing นะครับเขาเรียกว่าอะไร enhance นะครับ enhance แล้วก็พี่นะครับกำลังจะหาในส่วนของ Midas ป่ะ มันจำไม่ได้แล้วมันคืออะไร ก็คือไอเนี่ยพี่กำลังหาเอ่อ buff เงินนะให้ตัวนี้อยู่นะ ก็คือตัวในไมดัสนะ เออพี่กำลังหาไมดัสอยู่นะครับทุกคนก็สุ่มกันไปเลยนะครับผมนะเนี่ยหมดไปเยอะน่าจะหมดไปเกือบร้อยเม็ดแล้วมั้งไอตัวเนี้ยไม่ออกไมดัสสักทีนะไมดัสมันไปออกไอตัวอะไรนะโจลูโน่เฉยเลยเว้ยโจลูโน่พี่ได้ไมดัสมา ไม่รู้ว่าเอ่อถ้าตัว damage ได้ไมดัสมาเนี่ยมีผลหรือเปล่านะเพราะว่ามัน buff อุ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบนะเกือบนะ มันเกือบแบบหลายทีแล้วเว้ยทุกคนมันแบบมันเฉียดแค่หนึ่งอันอ่ะเมื่อกี้ก็เกือบนะเห็นปะไม่ออกสักทีเว้ยไมดัสเนี่ยอยากได้มากตอนนี้นะครับเพราะว่าอยากได้เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะเลยนะ เนี่ยไม่ออกแล้วออกกอเลียสมาโอ้โหนี่หมดไปเยอะแล้วนะส่วนอันนี้พี่ไม่ได้ใช้นะครับพี่เก็บไว้เพราะว่าอันนี้มันอยู่ถาวรนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น pearl เนี่ยเอ่อมันอยู่ได้แค่สามวันนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะหลังจากนั้นนะครับพี่ก็จะมาไล่เช็คตัวละครนะครับว่าตัวไหนนะครับที่มันเป็น Worldinate ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้า Worldinate มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อย่างตัวนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ปะพี่ก็จะมาทำการ reroll stat นะครับเพราะว่าพี่จะหา สาม เอส นั่นเองก็เดี๋ยวพี่ขอรีอันนี้ก่อนเลยละกันนะครับนะ reroll ไปเลยปุ๊บนะครับนี่ได้เป็น S พัทมานะครับแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับนะเวลาเราไปเล่นเนี่ยมันก็จะเก็บเข้า Worldinate เพิ่มมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมในหนึ่งวันที่พี่ทำนะครับในเกม Anime Last Stand นะครับเออแล้วก็พี่จะเสริมนิดนึงถ้าเป็นไปได้เนี่ยทุกคนมีเวลาก็อาจจะมาลงตรงนี้อ่าวันละสิบชั้นก็ได้นะครับตรงนี้แล้วแต่นะตรงนี้เป็นหอคอยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีเวลามากกว่านั้นนะครับตรงนี้พี่เสริมให้แล้วกันนะครับเราสามารถมาเล่น raid นะครับทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย raid เพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นเป็น Leaf Village นะ raid ที่สี่เนาะห้า หก เจ็ด แปดมีทั้งหมดแปด raid นะครับถ้าเกิดว่า เราเล่นทุกวันนะครับ เล่นเฉพาะ act ที่หกนะ มาจะการันตี reroll ให้เราเนี่ยสามเกมเนาะ ก็รวมๆกันแล้วพี่ว่าน่าจะได้ประมาณร้อย up นะทุกคนนะ สมมุติว่าเราเล่น act หกของทุกด่านนะครับ มันจะการันตี reroll ให้เราทั้งหมดสามเกมนะครับ เห็นปะเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันก็จะได้สองถึงสามใช่ปะก็บวกเอานะครับนะ สมมุติว่าเราคิดที่เอ่อสามอย่างเงี้ยเราก็ได้แล้วด่านเนี้ยได้เก้า roll นะ ด่านนี้ก็ได้แล้วเก้า roll นะครับ ด่านนี้ก็ได้สมมุติว่าสิบห้า roll นะครับ แล้วก็ด่านนี้ก็ได้สิบห้า roll สมมุติเราคิดที่ max เลยนะ คิดที่ห้าเลยนะครับนะ อันนี้ก็ห้าเนี่ยสิบห้า สิบห้าโอ้โห พี่ว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยนะขี้เกียจกดเครื่องคิดเลขนะครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยถ้าทำรายวันทุกวันนะ ตรงนี้น่าจะได้ประมาณตีไปร้อย roll อ่ะสมมตินะ ประมาณร้อย roll นะครับทุกคน ก็ได้ reroll มาใช้กันแบบสบายๆแล้วนะครับ แล้วก็ไปกดตาม shop ตรงเนี้ยได้อีกห้าสิบเนี่ยห้าสิบเห็นปะแต่ว่าอันนี้มันได้ทุกสองวันไงทุกคน เออประมาณเนี้ยนะทุกคน โอเคไหมอ่ะสำหรับหนึ่งวันของพี่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็สำหรับหนึ่งวันของทุกคนนะครับ มีอะไรบ้างสามารถแชร์กันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันได้เลย ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ